CCDKM ชีวิตดีๆด้วย ไอ ซี ที
Smart Aging สี่จุดหก พินัยกรรมแบบเขียนเองง่ายนิดเดียว
อืม อ้าว ข้าวใครวะเนี่ยมันหล่นอยู่เงี้ย เออ ข้าวหมูทอดด้วยสงสัยส้มโอมาเออเนี่ยมันอยู่ไหนของมันเนี่ยฮะ ส้มโอ ส้มโอเอ้ยมาแล้วเหรอลูก
ป้าสมใจ
ร้องอะไรเนี่ยเออฉันไม่ได้ตายไปไหนเลย
ก็ ก็ป้าเขียนพินัยกรรมมา
พินัยกรรมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีผู้สูงวัยดิจิตอลเปิดในเว็บไซต์เขามีเขียนพินัยกรรมแบบใหม่รุ่นใหม่เลยเขียนง่ายโดยไม่ต้องจ้างใครมาเขียนเขียนเองก็ได้นี่
ไหนไหนป้าให้มรดกอะไรหนูบ้าง
นี่นี่
โอ้โห ป้าสมใจ สมกับเป็นสูงวัยดิจิทัลจริงๆครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผู้สูงวัยยุคใหม่มักต้องการจัดสรรทรัพย์สินหรือมรดกของตัวเองไว้ให้ลูกหลานหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะเกรงว่าหากไม่ได้ทำไว้ให้เรียบร้อย จะเกิดปัญหาตามมาภายหลังครับ มาครับ เดี๋ยวเขียนพินัยกรรมไปพร้อมๆกับคุณป้าสมใจเลยนะครับ วิธีการเขียนพินัยกรรมแบบง่ายๆด้วยลายมือตัวเองนั้น หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ พินัยกรรมแบบที่เขียนเองทั้งฉบับนี้นะครับ ขอให้มีเพียงปากกากับกระดาษก็สามารถเขียนพินัยกรรมด้วยลายมือตัวเองได้เลยครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเบื้องต้นก็คือ หนึ่ง ควรเขียนพินัยกรรมด้วยลายมือตนเองทั้งฉบับครับ สอง ต้องลงวัน เดือน ปี ขณะที่เขียนไว้ด้วยครับ สาม ต้องลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมด้วย สี่ ควรเขียนพินัยกรรมที่มีข้อความเหมือนกันทุกประการสองฉบับ แล้วฝากให้ผู้ที่ไว้ใจได้สองคนเก็บไว้ เพื่อในอนาคตจะได้เป็นหลักฐานนำมาเปรียบเทียบกันว่าไม่มีการปลอมแปลงหรือเปลี่ยนแปลงข้อความครับ ห้า ถ้ามีพยานอย่างน้อยสองคนมารับรู้ตอนเขียนและเซ็นชื่อรับรองไว้ก็จะดีมากครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่งวิธีการเขียนพินัยกรรมนะครับมีห้าขั้นตอนด้วยกันครับ ซึ่งทุกท่านสามารถเตรียมปากกาและกระดาษเปล่าเอาไว้ สามารถเขียนตามได้เลยครับ เริ่มจากขั้นที่หนึ่ง เขียนระบุสถานที่และเวลาที่มุมขวาบนของกระดาษ สถานที่ที่ทำพินัยกรรม วันที่ เดือน พศ ขั้นที่สอง ชื่อ อายุ ที่อยู่อย่างละเอียด เช่น ข้าพเจ้า อายุเท่าไหร่ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ ถนนอะไร ตำบลหรือแขวงอะไร อำเภอหรือเขตไหน จังหวัดอะไร กรอกไว้ให้ละเอียดนะครับ ขั้นที่สาม ให้อธิบายว่าตัวเองได้ทำพินัยกรรมไว้เพื่อแสดงเจตนาว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง และจะแบ่งให้กับคนที่ชื่ออะไร เท่าไหร่ อย่างไร เช่น ข้าพเจ้าได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้นไว้ เพื่อแสดงเจตนาว่าเมื่อข้าพเจ้าถึงแก่กรรม จะให้ทรัพย์สินของข้าพเจ้าทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคต ได้แก่ ก็ระบุรายการทรัพย์สินครับ และขอมอบให้แก่ ระบุชื่อ นามสกุลของผู้ที่จะรับแต่เพียงผู้เดียว โดยใส่ชื่อนามสกุลของผู้ที่ต้องการแบ่งสมบัติให้นะครับ แต่ถ้าต้องการแบ่งให้หลายหลายคน ก็เขียนระบุไว้เป็นหมายเลข เช่น คนที่หนึ่ง ชื่อ นามสกุล สิ่งที่มอบให้คืออะไร จำนวน เท่าไหร่ ต่อไปครับขั้นที่สี่ ให้อธิบายว่าตนเองได้เขียนพินัยกรรมด้วยลายมือเอาไว้สองฉบับ ที่มีข้อความเหมือนกันและทั้งสองฉบับนั้นเก็บไว้ที่ไหนหรือฝากใครเอาไว้บ้างครับ พินัยกรรมนี้ข้าพเจ้าเขียนด้วยลายมือชื่อของข้าพเจ้าเองทั้งฉบับ และได้ทำไว้สองฉบับ มีข้อความถูกต้องตรงกันทุกประการ ฉบับหนึ่งเก็บไว้ที่ เก็บไว้ที่ใครนะครับ ก็เขียนไปนะครับ อีกฉบับหนึ่งเก็บไว้ที่ ก็เขียนไปครับว่าเราเก็บไว้ที่ใครนะครับ ขั้นที่ห้า ให้เขียนระบุไว้ว่าตอนทำพินัยกรรมว่าตัวเองมีสติดี ได้อ่านและเข้าใจข้อความที่เขียนไว้ทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง สุดท้ายก็ลงลายเซ็นและเขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยตัวบรรจงครับ ขณะทำพินัยกรรม ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีทุกประการ ข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจข้อความโดยตลอดแล้ว ลงชื่อผู้ทำพินัยกรรม เพียงทำตามขั้นตอนทุกอย่างข้างต้น ทุกคนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็สามารถทำพินัยกรรมของตัวเองได้เลยครับ แต่มีข้อควรระวังไว้ด้วยนะครับ ซึ่งห้ามลืมเลยนั่นก็คือ หนึ่ง เงินหรือทรัพย์สินที่เขียนระบุไว้ในพินัยกรรม ต้องเป็นของผู้ที่ทำพินัยกรรมเท่านั้นครับ จะไปเอาทรัพย์สินคนอื่นมาเขียนในพินัยกรรมเนี่ยไม่ได้นะครับ ข้อที่สอง ทรัพย์สินที่เป็นมรดกนั้นต้องเป็นของผู้ตายอยู่แล้วครับ เช่น บัญชีเงินฝากในธนาคาร บ้าน ที่ดิน แก้วแหวน ทองคำ หรือว่าหุ้น เป็นต้นครับ แต่มีทรัพย์สินบางประการนะครับ ที่กฎหมายถือว่าไม่เป็นทรัพย์มรดก เพราะได้มาเนื่องจากการเสียชีวิต เช่น เงินประกันชีวิต เงินบำนาญตกทอด เงินทุนสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลืองานศพ ซึ่งไม่สามารถเอามาเขียนเป็นมรดกในพินัยกรรมได้ครับ ข้างต้นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลักสูตรเตรียมความพร้อม และสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสุขภาวะผู้สูงวัยดิจิทัล Smart Aging Academy
CCDKM ชีวิตดีๆด้วย ไอ ซี ที